ครับวันนี้เราจะกล่าวถึงไขมันอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากตอนที่แล้วเราได้พาดพิงถึงไขมัน ซึ่ง จริงแล้วเนี่ยไขมันมีสองชนิดนะครับ นั่นก็คือไขมันไตรกลีเซอไรด์นะครับกับไขมันคอเลสเตอรอลนะฮะ ทั้งสองตัวเนี่ยมีที่มาต่างกันนะครับไตรกลีเซอไรด์มาจากอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาลนะครับ ส่วนคอเลสเตอรอลมาจากไขมันจากพืชจากสัตว์นะฮะ ไตรกลีเซอไรด์ถือว่าเป็นไขมันตัวร้ายนะฮะที่จะทำให้เกิดกระบวนการอักเสบของหลอดเลือดได้นะครับ แต่คอเลสเตอรอลมีทั้งตัวดีและตัวร้ายเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะมาแยกกันว่าตัวดีก็คือ เอช ดี แอล นะฮะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ ร่างกายของเราแต่มี แอล ดี แอล ที่ทำให้ร่างกายของเรา แย่ลงนะครับนั่นก็คือ ก็เป็นตัวที่เสริมทับไตรกลีเซอไรด์เหมือนกันนะครับที่ทำให้เกิดการอุดตันได้นะครับ ตัว ตัวไตรกลีเซอไรด์เนี่ย มาจากอาหารพวกแป้งและน้ำตาล ซึ่ง บางท่านก็คงจะแปลกใจไม่น้อยเพราะบางบางท่านเนี่ยไม่ได้กินอาหารจำพวกมันจากพืชจากสัตว์เลยแต่ทำไม ไขมันสูงนะครับก็ต้องมาดูก่อนว่าตัวตัวที่สูงคือตัวไตรกลีเซอไรด์หรือเปล่านะครับอันนี้แหละก็คือตัวที่ อยากจะให้เข้าใจว่า ตัวไขมันเนี่ยมันมีทั้งไตรกลีเซอไรด์และคอเลสเตอรอลนะครับ และอีกอย่างก็คือ ทั้งสองตัวเนี่ยมันก็มีข้อดีเหมือนกันนะฮะอย่างไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเขาก็เอาไว้เป็นพลังงานสะสมนะครับ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องสะสมเยอะนะฮะเพราะว่ามัน รู้อยู่แล้วว่ามันจะทำให้เกิดกระบวนการที่เกิดการอักเสบของหลอดเลือดนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวคอเลสเตอรอลเนี่ยมัน มีทั้งดีและไม่ดี ตัวที่ดีเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของ ฮอร์โมนนะครับความปกติของร่างกายเนี่ยส่วนมากจะเกิดจากฮอร์โมนเป็นตัวควบคุมนะครับ แต่ถ้ามันมีมากไปมี แอล ดี แอล อยู่ หรือ เอช ดี แอล อยู่เนี่ย เอช ดี แอล นี่เป็นตัวดี แอล ดี แอล นี่ไม่ดีนะครับถ้ามีผลผลแลบหรือว่าผลที่เราไปตรวจร่างกายเนี่ยเราก็ดู สองสาม ค่านี้นะครับ ก็จะได้เข้าใจตรงกันนะครับว่าทุกอย่างมันก็มีดีและไม่ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ได้บอกว่าไขมันแล้วจะไม่ดีเลยทำให้เลือดอุดตันไม่ใช่นะครับเพราะบางอย่างก็ช่วยร่างกายเรานะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
จากมานานคิดถึงจังเลย หอมเจ้าเอ๋ยละอองท้องถิ่น จากกลับไปแนบศพไอดิน ม บ้านรำพึงคิดถึงเสมอ อาจสะดงอาทิตย์กล่าวลา คืบคานมาจึงคิดถึงเธอ คืนเหน็บหนาวอีกแล้วสิเออ บ้านลำพึงคิดถึงไม่สาง กี่ร้อนกี่หนาวกี่หมื่นร้าวรานไม่เคยสถานทุกเส